อายุยี่สิบสองชีวิตวัยทำงานมาก หลังเลิกงานเจออะไร เจอเพื่อนค่ะ ไม่ใช่ เราไม่มีผัก นี่หนาวเนาะเราเราติด skinship ไปแล้ว เพื่อนเพื่อนไม่ว่าอะไรหรอกเนาะเฮ้ยมึงสูงมากอะ
ขอบคุณค่ะ
เออ เพื่อนสูงกว่าเราทุกคนเลยว่ะแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ชัด
ใครที่อยากจะใช้นะคะ สามารถเอามาล้างปรับปรับอะไรพวกนี้ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ
ไม่คือประเด็นไอยังไม่ได้อ่านเล่มแรกเลย อ่ะเล่าดิ Friend to Lovers
ไม่ซื้อดูอย่างเดียว เป็น Lakefront Billionaire ใช่ไหม มันมีสามเล่ม
อ่า
มี จูเลียน พี่ราฟา แล้วก็โลเรนโซ มีความรู้สึกว่า อันนี้เป็นแบบ fake dating ถ้าชอบผู้ชายที่แบบ eager อะ แต่ว่าให้พี่จูเลียนที่หนึ่งในใจ
สีม่วง
ปิดเปิดเปิดปิดปิดอะ
ทำไมอะเห็นเขาแบบเสียงเล่าลือว่าดีมากเลยนะเล่มเนี้ย
มันก็ดี mood read mood read ยังไม่ได้ไง
อ่ะเล่มนี้ดีไหม
you ชอบ you เคยอ่าน Emily Henry
ไม่เคยอ่านเอมิลี่เฮนรี่
I มีความรู้สึกว่า I joy กับ Emily Henry ไม่ค่อยได้ เพราะมันแบบคนชอบแบบว่าแบบเป็นแบบ romance fiction ใช่ไหม แต่ถ้าแบบ เป็นแบบ fiction อย่างเดียวอะมีความรู้สึกว่ามันจะเข้ากับหมอนมากกว่า เพราะว่า romance นี้ดึงดูดไม่ได้
อ๋อโอเค
เข้าใจปะ
It is the same writer to writing um Yellow Face
Yeah.
จะซื้อก็ซื้อ มึงอ่านไว้อะ
ไปเจอนักอ่านมาด้วยมีความสุขที่สุดเลย
ทั้งสามคนเป็นพี่น้องกันเนาะ
มันเป็น billionaire
เอา feel เหมือน King King of Sin ปะ
เย้แต่ billionaire อันเนี้ยฉันรักเขามากเลยอะถ้ามีแฟนจะขอแบบแบบนี้ จะเอาเล่มนี้ไปหาพระแม่
เอฟ วัน คือส่วนตัวอ่านเล่มหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโอเคนะ แต่เพื่อนเรานั้นบอกว่า เราก็จะอ่านต่อ เรื่องหนังสือบ้างอ่ะ ไว้วันอาทิตย์แล้วกันนะ ค่ะ เราจะมาพากย์เสียงกันบ้างนะคะ คือทุกคนเราทำงาน หก วันเนาะ อาจจะแปลกใจนิดนึง เราไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาลนะคะ เราเริ่มงานแรก first jobber ของเราเป็นงานในคลินิก คลินิกการแพทย์นะคะ ระบบงานมันก็จะแตกต่างจากในโรงพยาบาล เราว่าเยอะอยู่ ก็คือโรงพยาบาลส่วนใหญ่มันจะเป็น automate ที่เขาจะ fully automate จัดเต็มเลยใช่ไหม ส่วนใหญ่ medtech ก็จะดูในส่วนของอ่าการเอา specimen เข้าเครื่อง หรือว่าคอยดูว่าแบบเครื่องมีปัญหา error error อะไรอย่างงี้ไหม คือเครื่องมันก็จะ test ตัวสิ่งส่งตรวจให้เลย แต่ของเราอะมันต้อง manual manual ก็คือการทำด้วยตัวเองหมดเลยนะทุกคน อย่าง ซี บี ซี ก็คือ complete blood count เราก็จะต้องถ่าย smear เองอะไรเอง ถ้าในโรงพยาบาลเครื่องมันถ่ายให้เรียบร้อยอยู่แล้ว เว้นแต่ว่าถ้าเจอเคสที่มันมีปัญหา เออ เราก็ต้องถ่ายเอง อย่างอันนี้ก็คือ blood smear คือตอนเรียนเราไม่ได้ smear ที่มันได้เป็นลิ้นหมาทุกคน อันนี้คือ medtech ถ้าเรียนเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่าทำไงให้ได้ให้มันต้องได้ลิ้นหมา มันจะได้มี standard area ในการดูเม็ดเลือดใช่ปะ แต่อันนี้ก็คือนั่นแหละ ส่วนนี้กำลังทำ อี เอส อาร์ นะคะ มันการดูค่าการอักเสบของเม็ดเลือดแดงเนาะ ดูการตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงนั่นแหละ ซึ่งปกติอันนี้มันจะเป็นหลอดเวสเทอร์เกนนะ ถ้าในมหาลัยมันก็จะเป็นหลอดแก้ว แต่ว่าพอการทำงานมันก็จะเป็นหลอดพลาสติกมันก็จะง่ายขึ้น อ่ะถ้าเป็นสายงานของเทคนิคการแพทย์นะ กลุ่มงาน hemato หรือว่า micros หรือว่า bac อะมันจะใช้กล้องบ่อย อย่างนี้เรากำลัง diff เม็ดเลือดขาวนะคะ นับจำนวนเม็ดเลือดขาวนั่นเอง นับมือ เห็นไหม ถามว่าทำไมต้องนับ เพราะว่าบางทีเครื่องมันอาจจะ error ตอนนับได้ อันนี้ก็คือเรามาลงผล แล้วก็ report ผล แล้วก็อธิบายผลให้คนไข้นะคะ แน่นอนทำมือหมดทุกอย่าง นี่คือสภาพ feel ออฟฟิศสาวมาก แต่ว่า <laughs> medtech เองค่ะ นี่มองว่าถ้าน้องๆไม่มายที่จะต้องพูดคุยกับคนไข้อธิบายโปรแกรมตรวจสุขภาพอะอันนี้ก็ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ เพราะว่ามันจะฝึก skill อะไรหลายอย่างพอสมควร ไม่แพ้ในโรงพยาบาล แต่ถ้าเกิดอยากทำแลบเยอะๆ อันนี้ก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะ เพราะว่ามันเป็นแค่แลบแบบพื้นฐานเอง
ลงแลบสนใจเชิญได้ที่ห้องนะครับ
จิมที่เรามาเล่นบ่อยๆ ก็จะเป็นจิม Fitness First นะคะ คือเราอะซื้อแค่เป็นสาขาเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะเล่นแค่สาขาเดียว เพราะว่าเลิกงานมามันผ่านที่นี่อยู่แล้ว เราก็จะเล่นอยู่แค่ที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เราจะเล่นเป็น weight training เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราเล่นซะส่วนใหญ่ คือเราเล่นเป็น full body แล้วก็ upper กับ lower มีบางครั้งที่ทำเป็น cardio บ้าง เพราะมันต้อง lean ไขมันใช่ไหม เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะ chubby อยู่ เออพอพูดถึงเรื่องงานทุกคนคือปกติอะมีน้องๆหลายคนยังไม่รู้ว่าเทคนิคการแพทย์มันต้องเข้าเวรใช่ปะคือถ้าใครไม่ชอบสายเข้าเวรเลยอะอย่างที่งานที่เราทำมันคือคลินิกใช่ไหม มันก็จะตอบโจทย์ตรงที่ว่าโอเค ถ้าเกิดใครไม่ชอบเข้าเวรคลินิกก็ยังพอทำงานได้ แต่สิ่งที่แลกกลับมาคือเราจะไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเหมือนที่ในโรงพยาบาลเขาควงเวรแล้วได้รายได้กันเยอะๆนะ อ่ะอาจจะสงสัยอันนี้คือ glute machine นะคะ ก็คือท่า hip thrust นั่นแหละ ทุกคนคือถ้าใครอยากมีตูด เครื่องนี้มันที่สุดแหละ แบบรู้สึกตูดฟูตั้งแต่หลังเล่น คืออยากตายมาก ตอนนี้ก็จะมาเล่น upper ต่อแล้วนะคะ เราก็จะใช้เป็นดัมเบล คือจริงๆ shoulder press เราอะสามารถเล่นเครื่องได้แหละ แต่วันนั้นมันเต็ม เราก็เลยต้องมาเล่นดัมเบลแทน ซึ่งมันน่าเสียดายตรงที่ว่าดัมเบลเราพยายามเพิ่มน้ำหนักแล้ว แต่แบบมันก็ได้แค่สี่กิโลอะ <laughs> ไม่เข้าใจ
Are you all right? We overheard them talking about the Dementor attack. You must tell us everything.
Let the man breathe, Hermione.
And this hearing at the Ministry.
จองแค่ประมาณเท่าไหร่นะชั่วโมงครึ่งวัน
ชั่วโมงนึง
เราจองสองวันไปเลย จบจบ
ไม่ได้กินก็ไม่รู้จะว่าไงล่ะ
<laughs> ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะคะ เราเจอกันตอนฝึกงา
งาน
น เพราะว่า
Our friendship from internship ฮะ
Yes, um, who said internship is doesn't get a lot of friendship? No, it doesn't true.
No, it's a real.
It's a real เพื่อนเรียน
I miss her so much.
I miss you too. <laughs> คือเพื่อนเรียนอยู่ที่จุฬานะคะ เราฝึกงานด้วยกัน แล้วคือมันจะมีอะไรนะเราเจอที่ห้อง blood bank อะเออ
เราจะบัดแบง
เราเจอ blood bank แล้วก็ไปตะแล้วแต่ในห้องอื่นด้วยกัน แล้วก็ไปเจออีกทีก็คือห้องแบก
ห้องแบกไม่แบบบัตรแบงยังไม่เริ่มกินข้าวด้วยกัน We don't eat lunch together, but
เออ เอ อ
after the back
I think bacteria we start eating together even though we
bacteria together because Natty li- Natty is eating alone and
alone because
me and Frank was like, uh should we join
yes
should we join her? Okay, let's go. And after that we eat together for
because together until we the end.
until the end.
Uh, yes, exactly. Because um, I think because like we doesn't the same university and we have to like um different stations like such as I she อะไรนะ you ฝึกที่ไหนก่อนนะ
He มา
uh you she's starting at chemistry first and then I follow.
follow follow
Yeah, so ก็คือเหมือนแบบก็จะไม่ได้ตรงทุกห้องแต่ว่า
Yes, but when the time we still together, it's so fun.
Yeah, at least like the last last day after internship we made up.
Hang out together.
Yeah, we ate a barbeque and take a photo booth. I will show up. <laughs>
It's salt and it's อันนัว it's นัวมาก
Guys, look, she put salt in my mayonnaise.
It's tasty.
<laughs> I thought you were gonna use the salt on this one, but no, she surprised me.
No.
<laughs> Uh, I never tried this before, so I'm gonna try this one because she's recommend me that it's good. Take one bite. I'm not. She's totally like a like a Pantone.
Because it's Sunday and Sunday is in red.
Yeah. Oh, we have to tell that like when we internship and she was like she were like used the bow followed by the day like Monday is yellow, Tuesday pink.
Tuesday is pink.
Yeah, she wear kind of thing that is very cute until like our staff said that like oh my god we like we can like we know the, the day because you
You know the day because of my bowl.
yeah. <laughs> Right now we're in the bookstore.
Yes.
And I really hesitated like am I gonna buy more book because I already get one, but it seems like it still have something in my mind that I wanna buy, but I still have a lot of T B R. So
Just go for it. Buy it.
<laughs> อืม
I just looked in my direction. Who gave me some attention?
ดูสิเห็นปะก็น่ารักเห็นไหมแล้วก็เปิดเจอจดหมายเพื่อนเขียนไว้ให้
'Cause I'm the one that you run to first.
เห็นปะ
Deny you when you show up and me that
อ๋อ
you want me, but it's complicated.
มาแปะ
Take it,
เอามาแปะ แหละ
do you break it off when it hurts? Like
อื ม
your love is like makes you want me
เห็นปะ น่ารักไหม